อร่อย ก็นานๆทีกินไม่ค่อยเป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่กลัวว่าเราจะอ้วนอยู่แล้วค่อยไปแบบว่าลดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ซึ่งไม่มีจริง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Ornny friendly นะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราเจอกับ เจอกับใคร เจอพลิ้ว โอเค เป็นซุปหม่าล่ากับน้ำดำนะ <laughs> น้ำดำค่ะวันนี้เรามากับน้องโบนะคะ ทุกคนคือบอกว่าแบบว่าปากซีดมากดูน้องโบ น้องโบเพิ่งเลิกงานเลยนะคะ โอเคเราจะไปเลือก เออจะไปหยิบของกันคือเรามากินชาบูกันนะคะ ทุกคนค่ะปิดสามทุ่มครึ่งตอนนี้คือสองทุ่มก่อนแล้วโอเคเดี๋ยวเรา ไปหยิบของก่อน หยิบอะไรดีจ๊ะ
ปากซีดอ่ะ
ใช่ปากซีดมาก โอเค วันนี้เป็นวันวันที่เท่าไหร่วะ เท่าไหร่ เอาได้เลยค่ะจะเอาจานไหนเอาได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปหยิบก่อนดีกว่า นี่นะคะ เราจะสไลด์ใส่ไปเลยจ้า ซึ่งไม่มีผัก <laughs> สักนะคะ น้องโบชอบกินผักหรือเปล่า
ไม่ชอบค่ะ
อ้าว <laughs> เอามาเก็บไว้ประดับเฉยๆอ่ะ อันน้องโบไปเลือกนะคะ ดูน้องโบดูซ้ายดูขวา น่ารักเชียว เดี๋ยวเราจะใส่ผักกันนะคะ ใส่แล้วนะ ใช้ใช้ตะเกียบไม่ค่อยถนัดใช้มือเลยแล้วกัน ใช้มือเลยแล้วกัน ใช้มือเลยแล้วกันนะคะ เด็ดผักแล้วจะใช้มือนะ โบไปเอาไส้กรอก ใช่โอเค เดี๋ยวเรามากินกันเลยน้ำจิ้มนะเราเอาน้ำจิ้ม ซีฟู้ดกับ น้ำจิ้มซุกี้มา นี่ <laughs> กินไอติมก่อนเขาว่าร้อนนะคะ แต่เราจะกินหมูเป็นอย่างแรก
ไม่ต่างนะ
พริกจุเหรอ นี่นะใส่เข้าไปแต่ละอย่าง <laughs> ดู มากินโชว์สิ กล้องสวยอ้าอร่อยไหมคะ ยังไม่ทันกินหมูเลยนะคะ
ยังไม่ทันเคี้ยว
<laughs> หิวไหมหิวไหม หิวหมูไหมอ่าอ๋อนี่หิวค่ะ เราจะลองเอาน้ำจิ้ม ซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้ม นี่ ขอบคุณค่ะ น้องโบตักน้ำมาให้ด้วย อร่อย
เสียงดังได้เราใส่ตาม
ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าได้ยินแหละ
อะไร
ไม่รู้กล้องจะได้ยินหรือเปล่า
เสียงดังได้เราใส่ กินเนื้อเป็นไหม
เนื้อคือเนื้อวัวเหรอ
เนื้อวัว ใช่
เป็นแหละ ทำไมจะไม่เป็นที่บ้านก็เข้าวัวอยู่นะ
บางคนเขาไม่กินเนื้อไง
เอาที่เขาบอกเนื้อนี่คือเนื้อวัวเหรอ
เนื้อคือใช้สำหรับวัว
กินดิบๆได้ไหม อยากปลา <laughs> หมดไปจบจำที่เราเมื่อกี้เราเอามาเต็มแบบว่า
แล้วก็ที่บอกว่าถูกคือกูดูเหลียวละถ้าหนูก็โอนแล้วนะหรือว่าแค่โอนเข้าบัญชีหนูก็กดไป
อันนี้คือหมดนะ จากที่เรามาเมื่อกี้นะทุกคนตอนนี้เหลือแค่สองอันน่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ ก็ใส่ยังไม่ได้ในหม้อยังไม่หมดเลย เหลือสองอันคือกินไปเยอะแล้วนะ
อะไรนะ แสดงว่า
เห็นที่เขาแกะกุ้งอ่ะแกะง่ายมากเลย เราจะแกะดู
เป็นการไม่แก่เราคือทั้งตัวเลย
แกะได้ไหม เขาบอกว่าเอาหัวออกก่อนเนี้ย เดี๋ยวไม่รู้จะแกะได้หรือเปล่า
แต่ไม่ได้โอนมาหรอ
แล้วเขาก็ เอาหัวออกแล้ว เออ
จริงๆต้องแต่วันนี้หรอ
กินไปอย่างนี้เลย
แล้วพอมือแอร์ก็จะโอนเข้ามาที่น้อง
ไม่ต้องกินละ
ค่ะเราจะ
ไม่ใช่ทำยังไงถึงอ้วนขึ้นมาให้
พาไปกินเอง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็อ้วน กินหมูไม่ทำให้อ้วนกินหมูทำให้อิ่ม
ก็ดูเสือดูอะไร
ค่ะตอนนี้เราก็กินมาได้หนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะคะตอนนี้เหลืออีก สามสิบนาที ทุกคนบอกเลยปากซีดมาก ดูดูดู คนเขาคุยกับแฟนอุ้ย มืดเลย นี่นี่นี่คนเขาคุยกับแฟนนะคะ ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าอิ่มแล้ว ก็ กินเท่าที่เหลือก่อนให้หมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยให้มันหมดก่อน ตอนนี้นะคะหม้อซุปซุปหม้อ ไหนชี้ขึ้นมาสิตักขึ้นมา เหลือเนื้อปลา กิน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วแหละเพราะว่าตอนนี้ทางร้านเหลืออีกแค่สามสิบนาทีเท่านั้นก็จะปิดแล้ว ดูสภาพ ก็นานๆทีกินไม่ค่อยเป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่กลัวว่าเราจะอ้วนอยู่แล้วค่อยไปแบบว่าลดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ซึ่งไม่มีจริง กินวันนี้ลดพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวกินก่อน ก็แบบแปดโมงเช้า
ไปไหนอ่ะ
โอเค เราก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูสภาพ ปิดน้ำปิดอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะให้น้องโบปิด ปิดช่องนะคะ อ่า YouTube เขาปิดกันยังไง
ไม่รู้ปิดไม่เป็น
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อร่อยไหม <laughs> ล่าสุดน้องโบปิดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งให้ด้วยนะคะ ดูว่า คลิปต่อไปคือเป็นคลิปอะไรนะจ๊ะ บอกเลยกว่าจะได้เจอน้องโบกว่าจะได้มากินนี้เนาะโอ้น้องโบ
อีเวนต์เยอะ
น้องโบกับออนนะจบไปได้เกือบสี่ปีแล้ว น้องโบจบไปได้สี่ปีแล้ว
สามสามปีกว่า
สามปีกว่าจะสี่ปีแล้ว ส่วนอันนั้นก็ปีที่แล้วนี่เองนะจ๊ะ ส่วนปีนี้เดือนนี้ได้มาเจอกันอยู่สองสามรอบ